วันนี้เจอกันอีกเช่นเคย eFootball สองพันยี่สิบห้า นะนี่วันนี้ผมมีไอ้อะไรแหละบิ๊กวิกตอร์ไบย่านะผมตัวนี้ ตัวนี้นายด่านสัญชาติโปรตุเกสนะผมเป็นร่าง บาร์เซโลนาเก้าเจ็ดเก้าแปดนะผม ตัวนี้ ใครอยากได้ก็ไปอ่าอันนี้ผมส่งในกิจกรรมยิงจุดโทษนะ มีทุกวันนะครับ Defensive Goalkeeper นะผม ตัวนี้ แล้วก็ stat ก็ ประมาณนี้ครับผม stat เฮ้ย นี่ครับประมาณนี้ jumping แปดเจ็ดนะ อันนี้ boost boost อ่า goalkeep goalkeeping นะครับผมแล้วก็ผม บวกอ่า saving ให้อีกหนึ่งนะครับ อันนี้ skill ก็จะมี ขว้างบอลไกลนะครับผม แล้วก็ high punt ก็คืออะไรวะ ขว้างบอลแรงเหรอแล้วก็ เซฟจุดโทษนะครับผม โอเคผมเราไปดูในเกมหน่อยนะว่าไอ้ วิกเตอร์ไบย่าร่างนี้มันจะตึงแล้วนะ
Non.
มาครับตอนนี้อยู่ในเกมแล้วนะผมเจอ ทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ มาครับบอลที่ ดะเลาะ ซาร่า ชึบชึบ ไปทีนึงครับโอ้โหยังไม่ได้ครับ ดีอะไรไม่ตามไปล่ะ เมสซี่มาที่เปดี้จะคืนไปครับเมสซี่ ครับโอ้โหวันไหนหลงทางอีกแล้วกู ใจเย็นครับใจเย็น นี่ครับตัวนารี่ดักไม่ได้ฟานได โอ้โหยังไม่ได้ครับแล้วละ โอเคโอเค อืมยังยาวไม่ได้ครับ เดี๋ยวขอยิงสักลูกก่อนนะก่อนจะปล่อยให้อันนี้ครับผม ก่อนจะปล่อยโชว์เซฟนะครับต้องสักเปิดสักลูกกัน เอ้าซอน คาฮาโนกูยังไม่ได้ครับ สวยตัวนารี่แทงกลางมาเลยเนี่ยมาราโดน่าลูกนี้ครับผม ยังวางผลไม่ได้ครับมัตติอุส โอ้ย เจอครับ ลาฟินยา ลาฟินยา มา ทางซ้ายตัดเข้ากลาง เข้ากลางแล้วมัตติอุสเคลียร์ไปก่อน เจอครับซาร่าตัวนารี่มาเทเดบอย โอ้ ใจเย็นแอนดิว อือหือเกือบครับเกือบโดนสายแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ไอตัวอัพผีบอกว่าเนี่ยไอซาฟีซาลีเนี่ย โอ้โหจำได้ครับไอไอไอหลอกลวง หาว่าครับ เฮ้ย อืมยังครับยัง แล้วโอ้ยังเคลียร์มาได้ครับ ใจเย็นใจเย็นโบ ตัวนาลี่ซ้ายมา ขวานี่มา เมสซี่เมสซี่โยกเข้าใน โยกเข้าในทีจะซัดจะซัดลูกนี้โอ้โหยังติดครับ เอาแล้วลาฟินยาลูกนี้ครับ เกือบครับวิกตอร์ ไบย่าปะวะจำชื่อไม่ได้ครับ เออนั่นแหละ วิกตอร์ไบย่า ใช่ไหมวะ ตอนต้นคลิปผมเรียกว่าอะไรวะบิย่าหรือไบย่าวะ ตุ้มโอ้ลูกนี้ยัง โอ้ยเขาก็มีตัวนารี่เหมือนกันวะ งั้นผมจะเรียกวิกตอร์แล้วกันเพราะผมจำชื่อจำนามสกุลไม่ได้นะ แฮ่แฮ่แฮ่ ฮาคิมี่ มาที่เมสซี่มาที่เปดี้แล้วตัวนารี่โอเค โอ้โหเจอครับตัวนารี่อีกที ซ้ายไปครับที่โรเบอร์สันเดี๋ยว ใจเย็น โอ้ข้ามโลกมาเลยครับซาร่าลูกนี้โอ้โหชนเสา แม่เจ้า โอ้ย เอาแล้วจานไม่ให้ต่อมามันกำลังไม่เกมบุกเลยนี่ โอ้จานแม่งเป่าก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ว่ามันโรน่ามันมันไม่คือแล้วนะผมเอาคาโนโคไป ไปซะ เอาตัวทำลายเอาตัวตัวยิงสกอร์มาก่อนนะผม คิดก่อนเอาใครดี ซาร่าวันนี้ไม่ค่อยหวังผลว่ะ ไปไอเป้ก็ อืมตูรามหรือลิวันโด หรือใครดีเอ้ย ตูรามหรือ โรดิโก้ดียอบโรดิโก้ฟิต ไปโรดิโก้วันนี้คือวันของนาย เนี่ยผมสำหรับใครที่จำได้ผมนี่สามประสานนะผมหม่ำเท่งโหน่งนะ อะไรวะป๊อปเป้เคียซ่าโรดิโก้นะผม ใครยังจำได้ครับผมใครเป็นแฟนคลับผมตั้งแต่ตอนนู่น นะครับตอนไหนบุ โอ้แล้วต้องรอว่าพี่เขา แล้วพี่แกไม่กดนะครับ มาครับ โอ้พี่จะเปลี่ยนอะไรเยอะขนาดนั้น อืม พิจารณาไปพิจารณามาจะเปลี่ยนเอาซิตองโดเข้าเนี่ย เปลี่ยนมันฟิตดีนะไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวเข้าแล้วกัน ให้การเล่นนะครับตอนนี้ไม่ค่อยเอาลงเลยครับซิตองโด เอ้ยเดี๋ยวผมจะเอาสุภชัยแทน โรดิโก้ดีกว่า ไปสุภชัยไปอุ้ยแต่ มันเปลี่ยนลงมาแล้วอ่ะถ้าเราเสียโควต้าเปลี่ยนฟรีครับผม ไม่เป็นไรผมเอาตามนี้แหละ แล้วพี่แกทำไม รอนานจังครับเนี่ย โอ้ย เปลี่ยนเปลี่ยนยกชุดเลยวะเนี่ย หรือทำอะไรกินข้าวอยู่ไม่ได้กินข้าวหรืออะไรหรือทำงานอยู่ โอ้ยเดี๋ยวผมตัดไปตอนพี่เขากลับมาในเกมแล้ว แล้วใครแล้วเขาจะรู้ได้ไงนี่ว่าวิกตอร์ผมมาเซฟขนาดไหนครับ โอ้ย กูรอนานแล้วเนี่ย กูจะกดออกแต่กูเสียแต้มอีกครับ เรากดออกถ่ายคลิปใหม่แม่งเสียแต้มอีกครับผมต้องเล่นไปด้วยนะครับผม แม่ เอามานี่เอามานี่ไม่เอาเอาเขาเอง ขึ้นหลังแม่งเลย เนี่ยผมวันนี้จะมาโชว์ skill นะครับวิกตอร์ เฮ้ยมันกลับมายังวะนะเฮ้ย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  เฮ้ยสัตว์หัวหมอหัวหมอ โอ้กลับมาไม่บอกไม่กล่าวเฮ้ยมันเป็นสูตรวะ แล้วมันสูตรหรือมันเป็นสูตร อะไรปล่อยให้ตัวนารี่ยิงเรานะครับ มาเปดี้ เราปล่อยให้เปดี้ยิงเรานะครับ โอ้โห โดนเลยครับลูกนี้ ไม่น่าปล่อยเลยครับแม่วิกตอร์ รอตั้งนานครับกลับมามึงได้สกอร์เลยเอ้ย yes แม่ มาคิมจอด โอ้มาทิวเอาหน่อยดี เจอครับเอ็มเป้ มาที่เปดี้ นูเนส มาครับเพียซ่า คัตแบ็ก คัตแบ็กตัดเข้ามาแล้วโรดิโก้ลูกนี้ยังซ้ำเอ็มบัปเป้ครับนอสองหนึ่งครับผม วันนี้ชนเสาสองลูกเลยนะครับ ลูกแรกของซาร่าผม มาครับนูเนสมาที่เดอะบอย ฮาแวร์ต เอ็มบัปเป้ มาที่เดอะบอยอีกที ตัวนี้แล้วเปดี้เปดี้ เปดี้ มาลาโดน่า มาซ้ายครับ มาลาโดน่า เอ็มบัปเป้ ลูกนี้โรดิโก้โหยังไม่ได้ครับ ออกไปก่อนครับ โรเบอร์สัน ขวาไปครับเคียซ่าโอ้โหหมงยังไม่ได้ จิสตองโดลูกนี้โอ้โห ซ่ายังเฮ้ย ดี เค อาร์ ยัง จัดการไม่ได้ครับผม เอาลูกนี้โอ้ยิงอะไรครับเคียซ่า ดี เค อาร์ บอกพวกมึงยืนทำอะไรกันนะผม ลูกตั้งเตะของ ดี เค อาร์ ครับโอ้โดนบุกสองครับ เราต้องลงไปรับหน่อยนะ แต่เราโดนเจาะง่ายๆครับ เอายังไง มาครับลูกคัตแบ็กเคียซ่า มาลัดแล้วโอ้ย ถ้าผมแบบดับเบิลทัชนิดนึงโอ้ยแล้วเรากลัวอะไรเนี่ย เสียบแม่งเลยครับ ศูนย์ศูนย์แหง มาไปครับเคียซ่า รอรอจังหวะคัตแบ็ก โรดิโก้โอ้โหดอกเดียวลูกนี้ ยาเมา
Four added minutes has been indicated.
มาครับ ยาเมามาที่เปดี้ นูเนสลูกนี้ยังไม่ได้ครับโตนาลี่เคลียร์ไปก่อน โตนาลี่ เอ้ายามาเป้ ครับที่ยาเมา โอ้ยไปครับจบด้วย สกอร์นะผมสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ถ้าถามว่าวิกตอร์อันนี้เอาแบบเอาแบบว่าไม่ไม่ไม่เอาแบบว่าอวยนะผมก็คือ ถามวิกตอร์เก่งไหมผมบอกแล้วมันมันแบบมันไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ กับ stat หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมว่าก็งั้นๆแหละนะครับ เอาง่ายๆก็คือผมว่าคิวเลเฮอร์มันดีกว่าเยอะนะ คิวเลเฮอร์ stat เก้าห้าเองนะผมว่าคิวเลเฮอร์ดีกว่าเยอะ ไม่ก็สตีแมนนะผม โอเคครับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่อยากได้วิกตอร์ก็ ไปหายิงจุดโทษกันนะครับผมแล้วก็สุ่มให้ได้นะครับแค่นั้นพอ